เสร็จสำเร็จแล้วเป็นเทล ฉีดเข็มแรกก่อนจ้า เสร็จแล้วครึ่งหน่อย ต่อไปเข็มสองไอโมแม็ก จับเข็มให้ดี สำเร็จ ต่อไปเข็มที่สามนะคะ
ทำดี
ใจเย็นลูกใจเย็นจับเข็มให้ดี เข็มให้ดี
เสร็จแล้ว โอเคเก่งมาก
เรียบร้อยค่ะ ฉีดแล้วคลึงให้นิดหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่บวม นี่ค่ะสำเร็จแล้วค่ะ ทำเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอหมอค่ะ